แหมพี่ว่าอันนี้
โอ้วันนี้กินกากหมูเป็นชามๆเลยลูก
เลียนแบบสไตล์แชะแอนแชร์นะคะ
นี่นี่ นี่นี่พ่อป้อนพ่อป้อน
แชร์แล้วแชร์ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตอบกลับมาด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ก็แสดงว่าระบบ เอ ไอ ที่โปรแกรมเมอร์เขาเซตไว้เขาจะมีบอกไว้แล้วว่ารอยโรคแบบเนี้ย
อืม
อาจจะมีหลายๆรูปให้ดูว่าคือโรคอะไร
ถ้าไม่ให้หนูกินพ่อก็กินไม่หมดหรอกลูก ช่วยกันอ้วนเนาะ
รู้แล้วว่า
ลูกก็อ้วนพ่อก็อ้วน
สามโรคที่สี่ก็ส่งกลับมาอย่างรวดเร็ว
กากหมูเป็นชามเลย
ก็เนี่ยประหยัดเวลาในการค้นคว้าหาข้อมูล
ขีดสีน้ำตาล โรคใบขีดโปร่งแสง โรคไหม้คอรวง แล้วก็โรคดอกกระถิน แล้วก็โรคใบวงสีน้ำตาลโรคเมล็ดด่างแล้วก็โรคใบขีดขาดโดยเปิดโอกาสให้เกษตรกรนะคะศูนย์ข้าวชุมชนหน่วยงานภายใต้สังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยรวมถึงภาคเอกชนเนี่ยทดลองใช้บริการแล้วนะคะผ่านอันนี้ฟังดีๆนะคะกลุ่มบอทโรคข้าวของแต่ละจังหวัดค่ะ
ก็คือตอนนี้เขาก็อาจจะเปิดให้ทดลองใช้แล้วแต่ว่า ส่วนตัวไม่ได้ปลูกข้าวก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่ว่าสนใจเหมือนกันอยากลองเข้าไป search เหมือนกันว่าตอนนี้เขาใช้ยังไงเราอาจจะแอบถ่ายใบข้าวแบบที่อยู่ตามนาตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองส่งไปว่าอันนี้คือโรคอะไรก็น่าสนใจดีนะคะแล้วก็พอมาอ่านข่าวเนี้ยก็รู้สึกว่าเออข้าวเนี่ยมันมีหลายโรคเกิดขึ้นในต้น ต้นหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นชื่อโรคที่พี่เล็กอ่านเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ใช่
เป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะคะเนี่ย
พี่พี่ดีใจมากเลยนะ
กินเอากินเอา
ว่าเออในในส่วนเทคโนโลยีไอทีอย่าง
ถ้าจะชอบ
เอ ไอ เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยก็มาเป็นประโยชน์กับ
วันนี้พ่อลองนับดู
ดีมากเลยนะคะเนี่ย
หนูหายไปเกือบสี่วันนะลูก
จะไปเปิดค้นคว้าหา
ไปไหนมาลูกเอ้ย
เป็นโรคอะไรหรือว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ต้อง
สี่วันไม่เห็นหัวเห็นหางเลย
มีอยู่ในแค่แบบโทรศัพท์
ไม่เห็นเดินผ่านด้วย
อย่างเงี้ยมันก็แบบ
ไม่ได้ยินเสียงด้วย
ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะก็วันนี้ผ่านไปหลายข่าว
นี่ถ้าไม่มีฝนดาวตกนี่พ่อจะไม่เห็นหน้ามึงเลยแหละเพราะว่า
ตกเดือนธันวาใช่ใช่แล้วก็มาถึงบอด
มีฝนดาวตกเมื่อคืน
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวนะกับพี่เล็กจะต้อง
เลยโผล่มาเลยใช่ไหมลูก
แต่ว่าถ้าใคร
ถ้าจะอิ่มแล้วดูท่าทางเลย
อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาที่แชท YouTube หรือว่าส่งคอมเมนต์มาที่เพจ เอ็น เอส เอ็ม Thailand ก็ได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบก็มาถึงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อิ่มยังลูก เนี่ย อิ่มยัง
Subscribe ให้เราด้วย
อ่า อิ่มแล้วท่าทางเนี่ย เอออิ่มแล้วเหรอลูกเออ ไปละ ไปก็ไป